เรียงลำดับมาเนี่ย หมอว่า คือเขาเรียกว่าการประมวลผลการเรียงลำดับของแกนี่ค่อนข้างดีมากนะหนึ่งแกบอกว่าการประเมินของทีมแพทย์ผ่าตัด ว่า ผ่าตัดพร้อมกันปอดทั้งสองข้างถูกต้องไหมคุณพ่ออายุ72ปีแล้ว ทำไมไม่ทำทีละข้าง ตอนแรกก็เหมือนกับว่าไปคุยกับหมอหมอก็จะทำทีละข้างหรือสองข้างแล้วก็ตัดสินใจทำสองข้างเขาก็ไม่พอเขาก็ตอนนี้เขา เกิดปัญหาแล้วนี่ใช่ไหมพอเกิดปัญหาเขาว่าเอ้ยพ่อเขา72ทำไมไม่ทำสองข้างเอ้ยทำไมทำทีละข้าง อันนี้หมอตอบแทนนะเพราะว่า ในแง่ของหมอผ่าตัด คนไข้อายุ72จะมีโอกาสเข้าผ่าตัดใหญ่แบบเนี้ยอีกกี่ครั้งอ่ะ เขาบอกว่าการผ่าตัดครั้งหนึ่งเนี่ยเปรียบเสมือนเราไปวิ่ง รอบสนามกีฬาโอลิมปิกหนึ่งรอบ เข้าใจนะ ผ่าตัดชั่วโมงหนึ่งก็วิ่งไปเรื่อยๆอย่างนั้นอ่ะ คนอายุ72จะมีโอกาสผ่าตัดอย่างนั้นอีกไหม อีกรอบหนึ่ง คุณหมอเขาประเมินแล้วว่าแล้วมันเป็นมะเร็งด้วยใช่ไหม เขาก็เลยคิดว่า ถ้าทำสองข้างพร้อมกันในขณะที่คนไข้ตอนนี้ฟิตกำลังดีอ่ะ มันน่าจะโอเค ด้วยความหวังดีนะด้วยความหวังดี เขาก็คงจะคุยกับคนไข้เรียบร้อยแล้วล่ะว่า ทำสองข้างไปเลยดีกว่ามันเป็นมะเร็งนี่ นึกออกไหมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะแพร่ไปอีกหรือเปล่า ทำสองข้างไปเลยทีเดียวอาจจะดีที่สุดสำหรับคนไข้ อันนี้ตอบแทนนะ ข้อ2นี่ตอบแทนไม่ได้เขาบอกว่า คุณพ่อเขาเพิ่งผ่าตัดเสร็จยังอยู่ใน ICU อยู่เลย มันเกิดเหตุวิกฤตอะไรขึ้น ICU แท้ๆทำไมผู้ป่วยที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมอุปกรณ์ครบเกิดเหตุอะไร นั่นแหละไอ้ตรงนี้แหละคือประเด็นว่า มันเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรใน ICU ทำไมอยู่ดีๆ พ่อเขาถึงได้ เขาเรียกขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง เกิดเพราะการผ่าตัดหรือเกิดเพราะการดูแล แต่แน่นอนว่ามันปฏิเสธไม่ได้นะมันต้องมีสองอันเนี้ยแหละ อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยญาติคงต้องไปดูให้ละเอียดแหละว่ามันเกิดอะไรเพราะว่า เขามีญาติเป็นหมอนะ ญาติเป็นหมอเนี่ยคงต้องรู้รายละเอียดมากกว่าใครๆว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นใช่ไหม เกิดเหตุอะไรขึ้น การช่วยชีวิตของคุณพ่อใน ICU เครื่องช่วยหายใจจนแผลผ่าตัดที่ผ่ามาปอดฉีกมีเลือดออกเนี่ยทำถูกต้องหรือเปล่าอย่างที่บอกแหละ เขาคาท่อไว้ตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดหรือเปล่าแล้วมาต่อกับเครื่อง setting อะไรไว้
เอ็มมานี่เอ็ม
อันนี้ก็มีความสำคัญ ก็ต้องปล่อยให้ญาติของคุณ ของลูกชายนะที่ไปเยี่ยมเนี่ย ตอนต้นน่ะ คอยดูว่า
ตุ๊กตาล้มลุกเหรอ
มันมีปัญหาอะไร
กลางกลางหน่อยกลางกลางหน่อยจับนี่
ญาติคนนี้น่าจะรู้ดีที่สุด
จะได้แบบ
อ่ะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อ4บอกว่าเข้าสู่ โคม่าวิกฤตแล้วต้องใช้เครื่อง ECMO เนี่ย โรงพยาบาลทำไม ไม่เตรียม ใช้เวลาเกือบ3ชั่วโมงกว่า เครื่องการยืมเครื่องมาช้าเกินไปหรือเปล่าต้องบอกอย่างที่บอกว่า เหตุเกิดตี 4อะเนาะ เขาต้องไปยืมโรงเรียนแพทย์อะ โรงเรียนแพทย์ส่วนใหญ่ก็เป็นรัฐบาล มันไม่ได้ยืมกันมาง่ายๆมันก็ต้องรอเช้าอะเนาะ นึกออกไหม กว่าจะมีคนอนุมัติของราชการจะเอามาใช้แล้วย้ายคนไข้ไปเนี่ยมัน มีรายละเอียดของมันเหมือนกันมันไม่ได้ ใส่ รถ แอมบูเลนซ์แล้วเอามาให้เราได้เลย ก็อย่างที่บอกก็คือว่า เหตุการณ์เนี่ยมันไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้น
ยำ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 
แต่
เขียวเขียวเขียว
ถ้าเราเป็นญาติเราก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะ พ่อเราผ่าตัด เรียบร้อยดีแล้ว